ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ Lambretta มอเตอร์ไซค์สกูตเตอร์คลาสสิกยี่ห้อใหม่ล่าสุดของเมืองไทย ล่าสุดได้มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอ teaser แลม 150 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยมีการประกาศอย่างชัดเจนในช่วงท้ายคลิปว่าจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในงาน Motor Expo 2017 ที่จะมาถึง Lambretta มีเครื่องยนต์อยู่ 2 แบบด้วยกันก็คือขนาด 125 ซีซีและ 150 ซีซีแต่การเปิดตัวครั้งนี้ของ Lambretta จะเป็นรุ่นแลม 150 ไม่มีแลม 125 แต่อย่างใด โดยมีการระบุอย่างชัดเจนแล้วนะครับว่าจะเปิดตัวที่งาน Motor Expo และภาพนี้เป็นภาพแรกที่ได้มีการจับได้จากผู้ใช้มอเตอร์ไซค์คนหนึ่งนะครับบนถนนหลวง และได้มีการนำมาเผยแพร่ผ่านทางเว็บไซต์พันทิป .com ทำให้ได้ทราบกันว่าเจ้า Lambretta กำลังเข้าสู่ตลาดเมืองไทย ถึงวันนี้ทุกอย่างก็เป็นความจริงครับ นี่คือสกูตเตอร์คลาสสิกยี่ห้อใหม่ล่าสุดที่คนไทยจะได้ใช้กันอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามครับ จากการตรวจสอบรายชื่อผู้ผลิตมอเตอร์ไซค์ที่จะมีการออกบูธในงาน Motor Expo ที่จะมาถึงนั้น ไม่ปรากฏว่ามีชื่อของ Lambretta แต่อย่างใดนับเป็นเรื่องน่าสงสัยเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าถ้าจะมีการเปิดตัวในงาน Motor Expo อย่างเป็นทางการอย่างที่ได้มีการระบุไว้ในคลิปวิดีโอนี้ ก็น่าจะมีแบรนด์ของ Lambretta ระบุอย่างชัดเจนในงาน Motor Expo แต่ปรากฏว่างานแถลงข่าวล่าสุดนั้นไม่มี Lambretta แต่อย่างใด อย่างไรก็ดีในงานครั้งนี้กลับมีมอเตอร์ไซค์ยี่ห้อใหม่เกิดขึ้นนั่นก็คือยี่ห้อ Moto Parilla ยี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อที่หลายคนอาจจะไม่คุ้นหูเพราะว่าเป็นแบรนด์ที่เก่าแก่แบรนด์หนึ่งกำเนิดขึ้นในปี 1946 มีการระบุชื่อจับจองพื้นที่ในการเปิดบูธที่งาน Motor Expo อย่างเป็นทางการ แต่ในขณะที่เจ้า Lambretta คันนี้นะครับมีการประกาศว่าจะเปิดตัวในงานครั้งนี้เช่นกัน แต่ไม่มียี่ห้อ Lambretta ในงานทำให้สงสัยเป็นอย่างยิ่งครับว่าการเปิดตัวของเจ้าแลม 150 ในครั้งนี้จะใช้ชื่อว่า Lambretta หรือจะเป็นยี่ห้อของ Moto Parilla กันแน่ถ้าเปรียบเทียบอายุอานามแล้วใกล้เคียงเป็นอย่างมากครับเพราะว่า Lambretta นั้นกำเนิดขึ้นในปี 1947 อ่อนกว่า Moto Parilla เพียงแค่ 1 ปีเท่านั้น แต่ไม่ว่าแลม 150 คันนี้จะใช้ยี่ห้ออะไรก็ตาม การระบุว่าจะมีการเปิดตัวในงาน Motor Expo นั้นยืนยันชัดเจนแล้วนะครับว่าเราจะได้เห็นตัวจริงกันอย่างแน่นอน แฟนๆสกูตเตอร์คลาสสิกโดยเฉพาะ Lambretta นั้นมีการสอบถามเข้ามาว่าสรุปแล้วราคาเท่าไหร่กันแน่ หลายคนเป็นห่วงมากครับว่าราคานั้นจะพุ่งทะลุเกินกว่าที่จะคาดหมายได้ 100,000 กว่าบาทนั้นเป็นไปได้หรือเปล่า ต้องบอกว่าทุกอย่างอะไรก็เกิดขึ้นได้ ถ้ามีการนำเข้าจากอิตาลีอย่างเป็นทางการชื่อว่าราคานั้นพุ่งทะลุเกินกว่า 100,000 บาทอย่างแน่นอน แต่ถ้าหากว่าเป็นการนำเข้ามาประกอบในเมืองไทย และมีการใช้ชิ้นส่วนในเมืองไทยบ้างเป็นบางอย่าง ราคาของเจ้าแลม 150 คันนี้ก็อาจจะไม่ถึง 100,000 บาทก็เป็นได้ ดูกันอีกทีนึงครับว่าคลิปวิดีโอ teaser ของเจ้าแลม 150 คันนี้มันคือตัวจริงเสียงจริงนะครับหน้าตาเหมือนกันทุกอย่าง แต่ว่ายี่ห้อนั้นกำลังเป็นที่กังขาอย่างมากว่าจะเป็น Lambretta จริงหรือไม่ หรือจะเป็นยี่ห้อ Moto Parilla แบรนด์มอเตอร์ไซค์เก่าแก่อีกยี่ห้อหนึ่งของอิตาลีมาดูกันครับกับงาน Motor Expo 2017 ที่จะมาถึงนี้แลม 150 คันนี้จะเปิดตัวอย่างไร ราคาเท่าไหร่ จะโดนใจคอคลาสสิกหรือไม่ต้องไปดูตัวจริงกันที่งาน Motor Expo ที่จะมาถึงครับและในเบรกนี้เวลาก็หมดลงแล้วพบกันต่อในช่วงหน้าพักสักครู่ครับ